ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะเราก็จะมาใช้เพชรกัน สี่หมื่นสองพัน กว่าเพชรเลยนะครับ แล้วก็กิจล่าสุดที่มันเพิ่งมาเนาะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วเป็นวันสุดท้ายที่กิจปาฏิหาริย์จะเปลี่ยนแล้ว ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้เพชรมาในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะซื้อนั่นก็คือตุ๊กตา Registeel นะครับ ซึ่งมันก็บวก life เรา เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ speed เราอีก หกเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้นะคือ life กับ speed นะก็เป็นอะไรที่เราต้องการมากๆ จริงๆอ่ะเราควรจะซื้อทั้งสองอันมันได้ลดราคาด้วยไง แต่พอดีเพชรมีแค่ซื้อได้แค่อันเดียวก็เลยเลือกอันนี้นะครับ Registeel ตัวที่เราต้องการ life เพิ่มนั่นก็คือตัวหมูหมูของเรา แล้วก็ตัวที่ speed ต้องการจะเพิ่มก็คือ จี จี นะ ทั้งเผาเกียร์ทั้งไซการ์ดเลยนะครับ ก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอช พี เราอ่ะจะเด้งขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ speed เราจะเด้งขึ้นเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ มาจำค่าก่อน เอ้ยเอ้ย ลืมลืม เดี๋ยวทำให้มันเป็นปกติก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นะถอดพวกประดับไปใส่ตัวโฮโอเพื่อที่ใช้ไต่ระดับนะครับ เดี๋ยวเราใส่คืน นี่นะครับ speed ปกติก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวซีกาแดงก็จะอยู่ที่ไม่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่า แล้วก็ เอช พี จะอยู่ที่ หกล้านสี่แสนสองหมื่น นะครับ ถ้าใครบอกว่าดูไม่ทันว่าจำไม่ได้ก็ค่อยย้อนคลิปดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลย แล้วตอนนี้นะ ที่จำเป็นต้องซื้ออีก ที่แบบว่ามันคุ้มมาก ตอนนี้นะกิจดิสกิลมาด้วย ดูแล้วดูใช้เพชรมันจะได้ของพวกนี้ด้วย มันได้เพิ่ม life อีก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่คุ้มมาก จริงๆอ่ะ น่าใช้เพชรถึง ห้าหมื่น มาก แต่คือเพชรเราไม่พอ ใช้แค่ สี่หมื่น ก็รู้แล้ว นี่ เออ แล้วนี่ ที่สำคัญเลย ดูกว่าจะได้ Registeel เราต้องใช้เพชรถึง ห้าแสน ซึ่งตอนนี้มันมาในรูปแบบของการที่เราสามารถซื้อได้นะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่คุ้มมาก เราไม่ต้องใช้เพชรถึง ห้าแสน แต่เราก็ได้ตุ๊กตา Registeel ถึง สอง ตัวเลยนะครับ ดีมากๆ ส่วนบัตรลดราคานะ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบสี่ อันแล้ว บัตรลดราคาหาได้ยังไง ก็อาทิตย์ที่แล้วมันมีแจกบัตรลดราคาอยู่ ถ้าสมมติว่าคุณเห็นว่ามันแจกบัตรลดราคาเมื่อไหร่ก็เดาไว้เลยว่าอาทิตย์หน้ามันจะมาเป็นปาฏิหาริย์นะครับ พวกตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่นต่างๆ ก็จะมาในปาฏิหาริย์ อันนี้จริงๆก็มองว่าคุ้มนะ ตัวบัตรแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่เติมไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทมั้ง นี่ เติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้บัตรแรกส่วนลด คือมันคุ้มมากอ่ะ หิน speed ถ้าซื้อจริงๆมันจะราคา ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าๆ ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสอง เลย แต่คือถ้ามีบัตรลดราคามันจะเหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน ก็คือลดไปได้ครึ่งนึง คือมันดีมากๆนะครับ กับหิน speed level แปดนี่ คือแพงมาก ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามีเออมีเงินก็ซื้อก็ได้นะครับ เอามาแลกนี่ หิน speed ที่มองว่าคุ้มคุ้มสุดนะ ก็จะเป็นหิน speed นี่แหละ อันนี้จริงๆก็ดีเหมือนกันนะ แต่หิน speed รู้สึกว่าจะคุ้มสุดสำหรับผม แล้วก็ถ้าเติมถึง สามพัน เอาจริงๆตอนนี้เป็นการเติมที่คุ้มมาก ถ้าสมมุติว่าคุณดองเพชรไว้เยอะ ตอนนี้เป็นอะไรที่คุ้มมาก คุณเติมแค่ สามพัน เพชร คุณก็ซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดได้เลย แบบคุ้มจริง ถ้าสมมติเพชรเยอะๆ แล้วก็เติมไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ได้นะครับ ได้หิน speed ได้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ เฟอร์นิเจอร์ก็เพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับพวก ผู้เล่น late game อะมาเลิกพูดมากได้ละ เราจะมากดซื้อกันเลยนะครับ เพิ่ม life เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ speed หกเปอร์เซ็นต์ ไปหนึ่งรอบ ปึ้ง กดอีกรอบ ปึ้ง สี่หมื่นเพชรหายไป ภายในพริบตา มารับของกัน สี่หมื่นสองพัน เพชร โอ้โห ไปรับเลย ทีนี้เราก็มาดูกันซิว่าพลังเราจะเพิ่มเท่าไหร่ speed อ่า เอาล่ะ เมื่อกี้จำไม่ได้ <laughs> ท่านผู้ชมดูก็พิมพ์มาบอกกันนะครับว่า speed เริ่มเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือจำไม่ได้ แต่ เอช พี เอช พี เป็นหกล้านสี่แสนห้า ก็จำไม่ได้เหมือนกันมันเพิ่มมาเท่าไหร่ ความจำสั้น <laughs> ก็ดูเอาแล้วเอาไปเทียบกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับสำหรับตุ๊กตา Registeel ของ ไอ ดี ตุนนี่ สี่ศูนย์แปด เดี๋ยวเรามาดูอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับ ไอ ดี หนึ่งเราก็ต้องซื้อเหมือนกัน เพราะว่ากิจแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วเราก็มีอยู่ใน ไอ ดี ตุนนี่ สองแปดศูนย์ นะครับ วันนี้เราก็จะมาซื้อตุ๊กตาเหมือนกันกับ ไอ ดี ตุนนี่ สี่ศูนย์แปด แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ซื้อตัว Registeel เนาะ เพราะมันราคาค่อนข้างแพงเลย มันใช้ตัวละ สองหมื่น เพชรนะ แล้ว ไอ ดี นั้นมี สี่หมื่น เพชร ไอ ดี นี้มีแค่ สองหมื่นสามพัน ดังนั้นเราก็จะซื้อ เพิ่มดีอันนี้ อันไหนดีเนาะ อืม ก็น่าจะเรจิเรจิสตีลตัวหนึ่งแหละ เพิ่ม speed ตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ มาดูนะครับ ไว้ speed สามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่ ตัวอื่นก็ประมาณนี้ สามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มาดูซิว่า ถ้าเรากดซื้อเข้าไปปุ๊บ พลังเราจะพลังกับ speed เราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มาเริ่ม ซื้อไปแล้ว หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็เพิ่มไม่เยอะนะเอาจริง เออ แต่มันก็เพิ่มแหละ สองหมื่นเพชรหมดไปภายในพริบตาเลยนะครับ เป็นการใช้เพชรที่แบบรวดเร็วทันใจจริงๆ โอ้หมดตัวแล้ว เก็บมาตั้งนาน <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ หมดตัว รอเก็บใหม่เดือนหน้านะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เวลาลงวุ่นวายนะครับ อีกสองนาทีก็ขอตัวไปลงวุ่นวายก่อน เอ้ย ตอนนี้นะ อยู่ วันนี้มันมีการแข่งเนาะ เราก็ลืมดูด้วย โชคดียังสามารถรอดมาถึงรอบสามได้ เพราะว่าตอนนี้ติดภารกิจคือต้องไปอยู่โรงพยาบาลไง แล้วพออยู่โรงพยาบาลอ่ะ มันไม่มีเวลา เราต้องออกพื้นที่ต่างๆด้วย ก็เลยได้ ก็เลยได้ปล่อยออโต้นะครับ แต่พรุ่งนี้น่าจะมีเวลากดอยู่มั้ง ถ้ารอบเย็นอ่ะ น่าจะกลับบ้านแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย